สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะมา unbox แกะกล่องในเรื่องของเครื่องกรองน้ำแบบติดหัวก๊อกครับ ของ Panasonic ที่ชื่อว่ารุ่น TK-CJ300 ครับ พร้อมกับวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ในคลิปเดียวเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสรรพคุณกันก่อนครับ ว่าตัวเครื่องนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้าง แล้วก็มีสรรพคุณในเรื่องของการกรองอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ฉะนั้นรีวิวที่ดีครับต้องมีเรื่องของราคามาด้วยครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นตัวเครื่องของเขาพร้อมกับไส้กรองมาจะอยู่ที่ราคา 3,190 บาทครับ ส่วนไส้กรองที่เราต้องเปลี่ยนนะครับใน 1 ปีจะอยู่ราคา 1,990 บาทครับ แล้ว 1 ไส้กรองครับสามารถผลิตน้ำดื่มที่เป็นน้ำสะอาดนะครับได้ถึง 4,000 ลิตรครับ ต้องบอกว่าปริมาณในเรื่องของการทำน้ำดื่มนี่ดีมากๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับไส้กรองทั่วไปที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับ ของ Panasonic จะได้ถึง 4,000 ลิตรนะครับ เพราะว่าจำนวนถ่านกัมมันที่เราใส่เป็นตัวสารกรองนะครับ ตัวนี้จะมีจำนวนที่มากกว่า แล้วก็ตัวพื้นผิวของตัวถ่านเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับนาโน ก็คือเป็นเทคโนโลยีของ Make in Japan เลยครับ ก็คือทำให้ในเรื่องของการกรองทำได้ดีขึ้นนั่นเอง ตัวไส้กรองนะครับจะเป็นแบบกรอง 4 ขั้นตอนครับ กรองที่1นะครับจะเป็นในเรื่องของกรองหยาบครับ กรองที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของถ่านคาร์บอนครับกำจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำนะครับแล้วก็กลิ่นต่างๆ กรองที่ 3 จะเป็นเซรามิกครับกำจัดในพวกสารแขวนลอยในน้ำนะครับรวมถึงสารตะกั่วด้วย อันที่4นะครับจะเป็นไส้กรองแบบ membrane นะครับตัวนี้จะสามารถกำจัดในเรื่องของแบคทีเรีย และก็อนุภาคขนาดเล็กได้ ฉะนั้นสารต่างๆที่ไส้กรองสามารถกรองได้นะครับ รวมถึงแบคทีเรียต่างๆนะครับ อันนี้ผ่านมาตรฐานการทดสอบของ JIS นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในการทดสอบแล้วกับสารต่างๆที่สามารถกรองได้ ซึ่งเราสามารถมาดูที่ข้างกล่องได้นะครับ ว่าสามารถกรองอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับ เมื่อเปิดกล่องมานะครับ จะเป็นตัวเครื่องที่อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือการใช้งาน แล้วก็จะเป็นตัวของหัวก๊อกนะครับ ที่เป็นตัวเชื่อมต่อกับก๊อกประเภทต่างๆ ก็จะมีแถมมาให้เช่นเดียวกันครับ เป็นแบบสแตนเลสซึ่งป้องกันสนิมด้วยครับ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีสกรีนรุ่นของสินค้าพร้อมโลโก้ Panasonic อย่างชัดเจนนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่อง มาลองสังเกตที่ตัวไส้กรองดูนะครับ ตัวนี้จะมีเลข1ถึง12 ไว้นะครับ ฉะนั้นเราติดตั้งเมื่อไหร่ แล้วก็ควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ เราสามารถใช้ปากกานะครับมาติ๊กในเดือนที่เรานะครับติดตั้งได้เลย เราจะนับไปอีก 1 ปีนะครับ หรือ 12 เดือนนั่นเอง เราจะได้รู้วันที่ในการเปลี่ยนนะครับ ครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ทุกจุดที่มีการถอดนะครับ ก็จะมี mark บอกตำแหน่งไว้หมดนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวก๊อกนะครับ ที่เป็นตัวน้ำออก ก็จะมี 2 วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ ตัวตะแกรงกรองสามารถล้างทำความสะอาดได้ รวมถึงลูกยางด้านในนะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ ป้องกันการรั่วซึมนะครับ2จุดเลย จุดที่เป็นหัวเล็กนี่ก็คือจุดที่เป็นน้ำกรองที่ออกมานะครับ ก็จะมีลูกยางเช่นเดียวกัน ป้องกันน้ำซึมเช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเป็นอย่างที่บอกไปก็จะมี mark ให้เราใส่นะครับต้องถอดแล้วก็ตอนใส่กลับไปด้วยนะครับ ทุกอย่างก็จะระบุไว้ให้หมดเลย ซึ่งลูกค้าทำได้เองง่าย ๆครับ จุดที่เป็นตัวปรับน้ำนะครับ ก็จะมีให้เลือก 3 อย่างนะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัวกรอง นะครับ น้ำแบบรวมสายหรือกระจายสายนะครับ จะบอกเป็นสัญลักษณ์ให้ดูง่าย ๆอยู่แล้วครับ นี่คือภาพรวมของที่เป็นอุปกรณ์ของตัวเครื่องนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ตัวกรอง จุดนี้จะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับน้ำดีที่เข้าในตัวเครื่องหรือตัวก๊อกนะครับ ที่เราแถมไปให้นะครับ ก็จะมีลูกยาง แล้วก็ด้านในก็จะมีตะแกรงกรองน้ำอีกชั้นหนึ่งให้นะครับสำหรับกรองที่เป็นเศษตะกอนต่างๆนะครับ อันนี้ควรใส่เข้าไปในตัวเครื่องด้วยนะครับ ไม่ควรถอดออกมานะครับ เพราะมันเป็นยางกันซึมให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลูกยางกันซึมที่เป็นตัวยางที่มีขนาดหนาสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อในการ นะครับล็อกตัวน้ำกับตัวก๊อกให้อยู่แน่นขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ขั้นตอนการติดตั้งเครื่องกรองน้ำกันบ้างนะครับก๊อกน้ำที่ติดตั้งได้ส่วนมากจะเป็นก๊อกที่เราใช้งานกันทั่วไปอย่างเช่นก๊อกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 22 มิล อันนี้เราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ที่เป็นก๊อกเกลียวในนะครับ แล้วก็เป็นก๊อกที่ขนาดใหญ่กว่า 22 มิล ตัวนี้เราจะมีอะแดปเตอร์แถมมาให้ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาจะเป็นสแตนเลสทั้ง 2 ตัวนะครับ สำหรับตัวที่มีน็อตล้อมรอบแบบนี้นะครับ เราจะเหมาะสำหรับก๊อกที่ไม่มีเกลียวด้านนอกหรือด้านใน เป็นพวกก๊อกสนามนะครับ ขนาดตั้งแต่ 13 จนถึง 24 มิลลิเมตรครับ สามารถติดตั้งได้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าจะเป็นเกลียวด้านนอกนะครับ เหมาะสำหรับก๊อกเกลียวในนะครับ ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรครับ ดังนั้นในการติดตั้งนะครับ มีข้อควรระวังอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าควรจะอ่านคู่มือก่อนนะครับ ในข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักที่ก๊อกจะสามารถรองรับได้ นะครับ ก็คือตัวนี้จะหนักประมาณ 280 กรัม ซึ่งยังไม่รวมกับตัวน้ำนะครับ ที่เข้าไปอยู่ในตัวเครื่องด้วย ฉะนั้นถ้าก๊อกของเรานะครับ ต้องมองถึงเรื่องน้ำหนักตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าสามารถรับน้ำหนักได้หรือเปล่า มาถึงขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับ จุดติดตั้งในวิดีโอนี้นะครับ เราจะใช้เป็นก๊อกล้างจานนะครับ เป็นก๊อกซิงค์นั่นเองนะครับ ตัวเกลียวของตัวก๊อกนี้นะครับ จะมาในขนาดที่ 22 มิล ซึ่งเป็นขนาดพอดีกับการใช้ โดยการถอดอุปกรณ์แรกก็คือเราต้องถอดตัวเกลียวที่เป็นตัวตะแกรงกรองน้ำของตัวก๊อกออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เปิดเทปพลาสติกนะครับ ให้เราถอดแหวนรอบนอกออกนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในตัวคอก๊อกก่อน เสร็จแล้วเราก็นำตัวเกลียวก๊อกนะครับ ที่ 22 มิลนะครับ ตัวนี้ไขเข้ากับก๊อกเลย หลังจากนั้นเราก็นำก๊อกเข้าไปประกอบกับตัวเครื่องนะครับ โดยการที่แหวนภายนอกก็ดึงกลับมานะครับ เพื่อมาล็อกกับตัวเกลียวอีกครั้งหนึ่งให้แน่นนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบอีกครั้งนะครับ ว่าก๊อกของเราติดตั้งถูกต้องหรือยัง อุปกรณ์ต่างๆ ได้ใส่ครบแล้วหรือยัง หลังจากนั้นเราจะมาทำการทดสอบในเรื่องของการเปิดน้ำและดูเรื่องของการรั่วซึมนะครับ ถ้ายังรั่วซึมอยู่ก็นะครับ ปิดน้ำแล้วก็ไขให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรวจสอบรูปแบบของวาล์วน้ำในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับ ว่าสามารถเปิดปิดได้อย่างสมบูรณ์หรือเปล่า เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ต่อมาจะเป็นการติดตั้งก๊อกอ่างแบบเกลียวในนะครับ ตัวนี้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 24 มิลนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกับติดตั้งแบบเกลียวนอกนะครับ โดยการที่เราถอดตัวอุปกรณ์ที่หัวก๊อกออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปที่ชุดอุปกรณ์ของตัวเครื่องกรองน้ำ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปที่เกลียวของก๊อกน้ำที่เราถอดออกมาครับ ต่อมาจะเป็นการติดตั้งก๊อกแบบทั่วไปนะครับ หรือก๊อกสนามแบบไม่มีเกลียวนะครับ โดยใช้อุปกรณ์เสริมที่แถมมาในกล่องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำอุปกรณ์ของเรานะครับ มาถอดตัวที่เป็นตัวเกลียว 22 มิลออกนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้กับชุดอุปกรณ์ที่เป็นก๊อกแบบนี้ เราจะใช้เฉพาะวงแหวนรอบนอกเท่านั้น แล้วก็เป็นชุดอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 4 ตัว เราก็ถอดน็อตทั้งหมด 4 ตัวออกก่อนครับ ระวังน็อตหายนะครับ หลังจากเก็บน็อตไปแล้ว เราก็จะเอาอุปกรณ์มาสวมเข้ากันตามภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำน็อตทั้งหมดนะครับ มาใส่คืนกลับไป อย่าเพิ่งไขจนสุดนะครับ ทั้ง 4 ตัวใส่ให้ครบนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เป็นน็อตเราจะมาไขติดกับก๊อกอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ แนะนำให้หาไขควงมา 1 อันนะครับ จะเป็นหัวแฉกหรือหัวแบนก็ได้ เพื่อช่วยในการไขให้เราง่ายขึ้นนะครับ อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ นำชุดอุปกรณ์นะครับ ใส่ไปที่หัวก๊อก วัดขนาดให้ดีนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการไขครับ ไขให้มีความแน่นตึงๆมือก่อนนะครับ โดยการไขทั้ง 4 ด้านนะครับ ควรจะไขให้มีระดับเท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นนำชุดเครื่องกรองน้ำนะครับ ใส่ลูกยางกันรั่วมาด้วยนะครับ สีดำๆ เสร็จแล้วก็นำชุดอุปกรณ์ไขเข้าด้วยกันนะครับ แล้วบิดให้แน่น หากยังไม่เครื่องยังไม่ตึงนะครับ ก็สามารถไขน็อตเพิ่มเติมได้จนกว่าจะตึงนะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งครับ